เอาละครับชาว Seed ครับผมตอนนี้เราก็ต้องขอต้อนรับนะครับสามหนุ่ม Backpack Band ด้วยนะสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บครับ ครับ อ่าปกซีดีนี่โอ้โหแบบชิลเลยนะนอนอยู่แบบริมทะเล
สบายสบาย <laughs>
surf surf หน่อยนะครับชิลหน่อยโอ้ยหลับเลยนะครับอยู่ริมทะเล นะครับอ่ะแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่านะครับสามหนุ่ม Backpack Band ของเรา
ก็สวัสดีครับผมชื่อเตนะครับก็เล่นกีตาร์แล้วก็แต่งดนตรีนะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีแฟนๆชาว Seed นะครับ ผมชื่อไอซ์นะครับ ร้องนำแต่งคำร้องทำนองครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมเอ็มนะครับเบสและกลองครับผม
สมาชิกทั้งหมดสามคนด้วยกัน
ครับผม
นะครับนะฮะพูดถึงแนวทางดีกว่าพูดถึงแนวทางดนตรีของของวงของเราเป็นแนวทางไหนฮะ
ก็คือจะเป็นดนตรีกลิ่นทะเลทะเลครับผมโดยที่จะพยายามให้เข้าถึงกลุ่มคนฟังได้ง่ายขึ้นก็เลยจะพยายามเอาความเป็นป๊อปเข้ามา
ครับ ครับ
ให้ฟังสบายๆเพลิดเพลินเนื้อเพลงก็จะเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผมแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเดินทางเราชอบไปเที่ยวกันอยู่แล้วก็จะ
ครับ อืม
เอาตรงนี้มาทำเป็นเพลงกัน
เออนะครับแล้วพูดถึงพูดถึงคนที่ชอบเพลงแนวนี้ surf music
ครับ
อยากถามเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยวงชอบไปเที่ยวทะเลที่ไหนหรือเปล่าฮะโดยส่วนตัวแล้ว
อ๋อครับก็ชอบครับผม
มีที่มีที่โปรดไหมครับ
ก็อย่างผมก็ชอบเกาะหลีเป๊ะอะครับผม
อ๋อเกาะหลีเป๊ะ
ครับผมที่สตูล
ที่สตูลนะครับเพราะหลีแล้วเป๊ะเลยครับผม
<laughs> ใช่เลย เป๊ะบ้างไม่เป๊ะบ้าง
เป๊ะบ้างไม่เป๊ะบ้างนะครับมีมีคนอื่นไหมครับผมอันนี้ผมคำถามนอกประเด็นนะผมอยากรู้เฉยๆว่าชอบทะเลที่ไหนที่สุด
อย่างผมน่าจะเป็นเป็นเกาะช้างอะครับ
เกาะช้าง
ก็คือเดินทางเดินทางสะดวก
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็คือใครก็ได้ไม่ต้อง
ครับ
มีเงินมีทองมากก็ได้ แล้วก็ได้ครบทุกรส แล้วก็มีดนตรีร้านดนตรีที่หลากหลายฮะฟังได้ทุกแนว
ครับ
แนวเร็กเก้ แนวบลูมีหมดฮะ แล้วก็ทะเลก็สวยครับผม
อืม ครับผมนะครับนี่เพราะอะไรครับ
แต่ผมเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะ
ครับ
ผมจะหลุดไปทางบนบกซะมากกว่า
อ๋อชอบบก
ครับผม
ฮะ
คือเที่ยวภูฮะชอบเที่ยวเขาครับ
อ๋อเที่ยวภูเขาอะไรแบบนี้
ครับผมใช่
แต่แต่
ชอบทาง ชอบพวกกางเต็นท์ตั้งแคมป์อะไรพวกเนี้ยครับ
เออแต่ก็คือเราก็ชอบแนวดนตรีแบบ surf music ชอบแบบแนวทะเลทะเล
ครับผม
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 นะครับผมนะฮะ เอาล่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเออเออนะครับอ่ะมาถามดีกว่าว่าเพลงที่จะมาแนะนำให้กับชาว
ผมกำลังช็อตอยู่
Seed นะครับได้รู้จักกันซิงเกิลแรกชื่อว่า
เพลงแค่ฝันร้ายครับผม
แค่ฝันร้ายทำไมนะทำไมถึงแค่ฝันร้ายล่ะครับ
ครับ คือจะเป็นเพลงเอ่อเป็นเพลงป๊อปกลิ่น surf beat
ครับ
นะครับ ก็เป็นเพลงที่จะมีจะมีความเป็นตัวพวกเราสูง ก็คือเราแต่งกันเองเราทำกันเอง
ครับ
และคือเพลงนี้ผมว่าตอนนี้คืออย่างเมืองไทยเนี่ยเจอเรื่องเครียดๆหรือว่าใครหลายๆคนที่เจอเรื่องท้อๆมาเยอะก็อยากจะแต่งเพลงที่จะให้กำลังใจคนท้อครับ
ครับ ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นผิดหวังเรื่องเรื่องความรักเรื่องเพื่อนเรื่องการงาน
อืม
ถ้าฟังเพลงนี้เขาก็จะสอนให้ให้รู้ว่าอ่าไอสิ่งที่ไอสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนถ้าเราค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขไปเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนเพียงแค่แค่ฝันร้ายถ้าตื่นมาก็หายครับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจเป็นเพลงแนวบวกครับของ
ครับ อืม
Backpack ครับ
เป็นเพลงแนวบวกฟังสบายเลยมีโอกาสได้ฟังแล้วอืมเหมือนอยู่ริมทะเลเลย
ครับผม
นะครับเหมือนอยู่บนภูเลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับผม
ก็ฟังได้ทุกทุกคนนะฮะก็คือเหมือน
ฮะ
แบบหลับตาฟังกันชิลๆขับรถไปแต่ว่าขับรถอย่าหลับตาฟังนะครับ
ครับ เออ
เออก็คือหลับตากันฟังชิลๆได้สบายเป็นเพลงง่ายๆฟังสบายผมคิดว่าน่าจะเข้าถึงกันได้ไม่ยาก
อืมนะฮะก็เป็นเพลงบวกๆให้กำลังใจใครที่อยากได้กำลังใจแล้วก็อยากฟังเพลงที่แบบผ่อนคลายตัวเองก็แค่ฝันร้ายนะฮะ
ครับ
ครับผม
Backpack Band รับรองว่าถูกใจแน่นอน นะครับถามถึงในส่วนของ เอ็ม วี ดีกว่า ครับ
วีน่าจะเป็น
ก็เรามี plan กันไว้น่าจะทำเริ่มทำอาทิตย์หน้าครับก็คิดว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานก็คงจะปล่อย
ครับผม ครับ
ออกมาครับ ก็เนื้อหาก็คงจะเป็นเกี่ยวกับ ก็อย่าง backpack นะครับเราก็คงจะไปตามทะเลเกี่ยวกับทะเลเกี่ยวกับธรรมชาติอืมครับผม
อื ม
มีการเดินทางจากหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็อาจจะเดินทางไปแบบผ่อนคลายแล้วพอสบายใจเสร็จแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยครับประมาณ
ครับ อืมครับ
กลับมาเจอเรื่องเครียดต่อก็กลับไปใหม่ฮะเที่ยวใหม่อีกรอบ
<laughs> เออเออเออ ครับนะฮะ
ครับผมแล้วช่องทางการติดต่อจะติดตามพวกพี่ๆได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มีใน Facebook Fanpage นะครับก็เฟซบุ๊ก
ครับ
ดอท คอม สแลช แบ็คแพ็คแบนด์ ครับก็เข้าไปทำความรู้จักเข้าไปพูดคุยกับพวกเราได้ครับผมติดตามเราได้ครับฝากด้วยครับ
ติดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะครับก็เป็นซิงเกิลแนะนำตัวนะฮะแค่ฝันร้ายนั่นเองนะครับจาก
ครับ ครับผม
r a g a Farm นะฮะศิลปินก็เริ่มทยอยมาทำให้เราได้รู้จักกัน
ครับ
เยอะแล้วศิลปินเจ๋งๆทั้งนั้นเลย นะครับผม
แล้วก็ขออีกเรื่องแล้วกันครับก็สองมีนาเนี่ยครับเราก็จะมีไปทัวร์
ครับ ครับ
เล่นที่ระยองนะครับผม
ครับ
ก็ลองติดตามข่าวสารในแฟนเพจได้นะครับผม
ครับผม
ถ้าสนใจก็ไปติดตามไปหาฟังกันนะครับผมในการเล่นสดครับ
นี่
ช่วยกันไปชูป้ายไฟ backpack
เอ๊ นะครับก็ติดตามไปได้เลยนะครับใครที่ อยากจะไปชมคอนเสิร์ต
ครับผม
เล่นไลฟ์ผมว่าถ้าเล่นสดนี่คงสนุกมาก
ครับ
สำหรับวงนี้นะคงจะชิลๆมากเลยเหมาะกับบรรยากาศทุกที่ไม่นอกจากทะเลอย่างเดียว
ครับผม
นะครับก็เจอกับพวกเขาได้ติดตามรายละเอียดได้ในในแฟนเพจนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณสามหนุ่มด้วยที่แวะมาที่ซีของเรานะฮะ
ครับผมขอขอขอบคุณนะครับกับ Backpack Band นั่นเองครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
อีกต่อไป เดียวก็ดีเอง ก็แค่เพียงคือลมจากพายุข้างในใจ ไม่นานเท่าไรคงสดใส อย่างเดิมแค่ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้เผชิญ เก็บความฝันแล้วก้าวเดินต่อไป